เดี๋ยวกันครับ
เก็บหนีก่อนเนาะ
แชะแชะครับ เอาเลย อุ้ยหมอน้องมดเนาะสแนป
อุ้ยหมด
มดลิ้นนะ
โอ้ย
หมดครับ
เขา
ครับนี่
จัน
โอ้ย
งามคักเนาะจ้ะเนาะ
ขาครับ โอ้ยแมงป่องขนาด
ของแสบของหวาน <laughs> เห็ดผึ้งข้าวใหญ่จ้ะนี่
มีของข้าว สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมช่องบ่าวเหนือพาลุยครับทางเพจทาง YouTube วันนี้ปะกันวันที่ 17 ครับ เดือนกรกฎาคมปี 67 พิกัดป่าอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เนอนะครับ วันนี้เราจะมาลุ้นเห็ดทั่วไปเนาะ
จ้าไป
เห็ดออกรวมๆครับช่วงนี้เนาะครับผม
จ้า
ไปลุ้นไปชมกันเลยครับ
จ้า
โจโลมากับปะไข่แล้วครับ
นี่
ครับ
ออกขาเนาะจ้ะเนาะ
บางที่ก็บานบางที่ก็กำลังไข่เนาะ
จ้า
ออกเต้ากันครับ งานมันมาเนอะ
งานมันปาด
อันเดียวโตนๆครับ
งามขนาดเนาะ
ครับ
จ้ะ
นี่เห็ดตะไคร้ครับ
เห็ดผึ้งเขาจ้ะนี่
เห็ดผึ้ง
เขาจ้ะเห็นบ่
ดอกใหญ่ครับ
ดอกนี่ดอกใหญ่อีหลี
ครับ จีเห็ดแดงกอครับ เห็ดป่านี่พันธุ์น้อยเนาะดอกน้อยครับ
ปอกเพิ่นก็บ่งามแล้วเนาะ
เจอเห็ดกอแดงครับ แน่นๆตรงครับ จีครับ จีเห็ดกอแดงครับ แม่งก็ลูกกินเนาะครับ จีครับ เห็ดละโงกบานครับ เห็ดละโงกไข่ครับ ไข่ครับ ตาของก็ <laughs> แยกกันหาครับ
เจอสามดอก นี่ได้ตัดขาเตือ งามขนาดจ้ะ เบาใส่ได้มาเลย โอ้ย
กอแดงก็ได้
เมื่อวานเราก็ไปยังบ้านอยู่
ทั้งหลุมมันมาไปไม่ถึงเนาะ
ไปบ่หอยมองเฮ็ดกอออกนะ
ครับ บานงามดี
อันนี้กอน้อย
ครับ กอน้อย
เฟือนบ่ ลองกัดให้ยัง
บ่
<laughs> จักจะเฟือนบ่เฟือน เดี๋ยวลองซิมมันก่อนเนาะจ้ะ
ครับ
กอแดงก็ตั้งหลายปี เห็ดผึ้งตองจ้ะ
ออกกำลังงามครับ
เอาเทื่อละดอก ไม่ป่วยหมด
ทองคำบานครับ ครับ
เห็ดผึ้งนกยูงเนี่ย ดอกส่ำนี้กำลังแซ่บเนาะจ้ะ
มีหลายสายพันธุ์เนาะ
สีแดง สีเหลืองเหรอ
สีเหลืองก็มีครับ ว่าได้สีแบบดอกเหลืองเนาะ
ตัดขาออกหลายนี่คือมันเชื้อรามันขึ้นมาฮอดพี้เนาะจ้ะเนาะ เฮา ครับ ตัดออกซะ
เห็ดผึ้งข้าว ข้าว
ดอกสองดอก โฮมไหนก็ได้ บ่หันออกแล้ว โอ้ อันนี้แมงกินขา <laughs> ดอกเพิ่นจ้ะเนี่ย
ตัวนี้เริ่มออกแล้วเนาะ
ฝนบ่ค่อยตกส่ง บ่อุดมสมบูรณ์ ผึ้งหวานก็มา
ผึ้งข้าวดอกหนึ่ง กับดินครับ จีครับ
จีเห็ดกอแดงจ้ะ
มันเล็กน้อยครับ
ละโงกน้อย <laughs> ละโงกน้อยก็มี
ปอกออกนี่ก็ได้เลยนะ น้ำ แมงกินแล้ว
จ้ะ จ้ะ
แมงกินขา
หาแมงกิน
<laughs> ปะ เห็ดขมิ้น อุ้ย กอใหญ่กอหลวง
เนี่ยจ้ะ
กอ
กว่าสิพ้อได้เนาะ
ครับ
เกือบเฒ่า
แข็งอยู่เนาะ
แข็งอยู่เนาะจ้ะ
ครับ
ดีฝนบ่ตกใส่ แตก โอ้ย เอาไปผัดกะเพราแซ่บอยู่จ้ะ
ครับ ครับ
โอ้ย เจ้าในบ่ใส่บ่ได้มาเนาะ
ครับ
แต่ว่าทางพี้ก็ออกแล้วมั้งนี่ ดอกเดียวเลยนี่
ครับ น้องมดนะ ครับ
ได้บ่เนาะ บ่ใส่ดอกนี่
ขาได้ครับ
จะได้อยู่
ได้อยู่เนาะ ครับ
กอแดงจ้ะ
ได้อยู่ ละโงกครับ
<laughs>
ดอกเดียว
โอ้ มื้อนี้เห็ดหายากจ้ะเนาะ
แมงก็ลูกกินครับ
พ้อดอกน้อยก็น้อย พ้อดอกเฒ่าก็เฒ่า
<laughs> เอาไปนะ ผึ้งไข่ครับ
เห็ดผึ้งไข่จ้ะ รสชาตินุ่มเนาะ
ครับ
เห็ดผึ้งไข่หรือเห็ดผึ้งขาว เขาก็บ่เอิ้นเห็ดผึ้งขาว <laughs> นี่จ้ะ หอมหวานอร่อย แต่ว่าถ้าดอกเป็นราจะขมเนาะจ้ะเนาะ
ครับ เห็ดน้ำหนึ่งครับ สีเหมาะขนาดครับ เจอไข่ครับ
ไข่ละโงกจ้ะอันนี้
ครับ
นิดหน่อยเพิ่นอยู่เนาะ
ครับ
อีกไข่ห่างๆ กันนี่เนาะ มีฮอดไข่หน่อย
โอ้ย แมงป่องขนาด
ของแซ่บของหวาน <laughs> เห็ดผึ้งขาวใหญ่จ้ะนี่ ครับ ขาวเหลืองหัวหยองใหญ่เนาะ
ครับ โอ้ งามขนาดครับ
สาธุ ดอกบักใหญ่หนึ่ง
สิถ้าออกดอกเดียวเนาะ
จ้ะ ดอกเห็ดผึ้งหวานเนาะจ้ะนี่
เห็ดหัวแดงบานครับวันนี้
นี่เว้นมื้อวานนี้เนาะจ้ะ บ่มา ครับ ผมทุกมื้อไปเมืองกะ เมืองทุกมื้อก็บ่ออก <laughs> พอเว้นมื้อกะเฒ่ากะบาน
ครับ มันได้อยู่ก้าเนาะ
จ้ะ เป็นหนึ่งรวมกับเห็ดขมิ้นเนาะ
ครับ
ได้อยู่จ้ะ ปีกยังบ่บานแฮง
ก็แดงน้อยครับ นี่เอาไว้ว่านึ่งเนาะ
จ้ะ นึ่งก็แซ่บอยู่เนาะ
ครับ กระตาเขาครับ นี่ครับ บานอันหนึ่งเนาะ ครับ คนนึ่งแล้วนะ
<laughs> บานกำลังงามๆ อ่ะ นู้
ใส่กระตาเอาใส่บ่
ดอกบานได้ใส่ถุงกระเนาะ
นี่ปะไข่แค่น้อย
บัดไข่กับไข่น้อยอยู่เนาะบัดนี้ จ้ะ
เจอ ดอกน้อยก็ไข่น้อยเนาะ
จ้ะ สองไข่
โอ้ย สาวแนทปะเห็ดละโงกบานแล้วครับ สองดอก นี่บานใหญ่ได้ไงวะครับ ดู เหลืองจีครับ
กำลังเห็นโฮมนี่
ผึ้งเหลือง
เป็นจุ่มหน่อยนะจ๊ะ
ขมิ้น
เห็นดอกเดียว
ดอกเดียว อ่ะ ปะสองไข่ครับ
มื้อนี้เห็นบ่หลายเนาะจ้ะเนาะ
ครับ
ออกบ่หลายซ้ำ
เห็ดปวกครับ
โอ้ เทื่อสิออกได้เนาะจ้ะเนาะ เห็นแบบนี้ มันออกบ่ใครเป็นหมู่ใหญ่คือทางอีสาน
จุ่มในสองดอกสามดอก ห้าดอกครับ น้ำอ้อย ครับ หวาน
มีอยู่หน่วยเดียว
ทองคำ ขมิ้นจี
ตัวนี้เป็นจีบ่ ออกก็ออกเป็นกลุ่มๆ เป็นกอๆ นะจ๊ะ
ครับ ทองคำเห็นดอกครับ
อันนี้ยังแมงตอมนี่ ดอกมันหอมเนาะ
ขมิ้นน้อย หกน้อยครับ อยู่หลายขอน
<laughs> ปวกกินซื่อๆ เนาะจะได้อยู่ <laughs> ออกน้อยๆ เนาะ
ก่อแดงครับ
ได้อยู่เนาะ ว่าแต่สิบ่ได้วะ
ได้อยู่ ได้อยู่ ขาวโจ๊ะโฟะครับ
โอ้ ปวกกินขา
กินขา
<laughs> ก่อนจะบุ
ปะสองดอกครับ
วันนี้เจอบ่หลายเนาะ เจอหลายแต่เฒ่า
ขาวดินครับ หน้าหวาน
นี่จ้ะ ก่อแดง โอ้ย แมงกะลูจะกิน
โอ้ ดู
เจอแล้ว เอาดอกน้อยก่อน
โอ้ย งามขนาดครับนี่
โอ้ย จัน
โอ้ย
ดอกสมบูรณ์เพิ่นก็งามคักเนาะจ้ะเนาะ
โอ้ ขาครับ
เจออีกคู่หนึ่งมันน่ะ เป็นคู่กันอีหลีตัวนี้ จ้ะ แหว่งเป็นหัวใจแล้ว
ครับ จีให้ดานครับ
โอ้ ดอกผุ่นยังงามเลยเด้บ่าวชัย
คนนะ ก่อนครับ
เก็บนี่ก่อนเนาะ
แชะแชะครับ เอาเลย อุ้ย หมอ ลองหมดเนาะสแนป
อุ้ย หมดหลายๆ จ้ะ
ครับ นี่ครับ ครับ ใส่มาทางนี้
เนี่ย
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
โอ้ย
หมดครับ
นี่จ้ะ งามจ้ะว่ะ
สาวแนทเก็บเห็ดละโงก
ระวังเหยียบ เฮ้ย จุ่มนั่นยังงามเลยเปิดเมืองเหมือน
นี่นะ โอ้ โอ้ ปวกไก่น้อยครับ
มึงจะ โอ้ย จะออกทั้งก่อพุ่นเนี่ย โอ้ นะ
ครับ
หมานเอาไปหมกนะจ๊ะเนาะ
ครับ ดู
หมกกินมื้อนั้นก็แซ่บอยู่ หมกใส่อีตู ใส่นางตู
ถ้าฝนลงมานี่
ตูดี
ยุบหมดแล้วเนาะ
จ้ะ
ครับ
เก็บก่อนจะขาวเนาะ
เดี๋ยวสาวแนทเก็บก่อนครับ สาวแนท นี่ เอาเพื่อแหมหยุ่มเนาะสาวแนท โอ้ นะ ดู โอ้
ถ้าบ่เยอะก็บ่เจ็บเก็บ
ครับ
มันเยอะ
นี่พอได้หมกอยู่ครับนี่นะ เฮ้ย แหมจัดหนักครับนี่ สาวแนท
เจ้า
เดี๋ยวป้อสายเก็บให้เนอะ
เจ้า
ครับ
เก็บเห็ดปวกไก่น้อย เก็บเห็ดข้าวตอก
เก็บเห็ดข้าวตอกครับ มา มาช่วยกันเก็บ
<laughs> เจอเห็ดข้าวตอก เอาเห็ดข้าวตอก ที่นั่นได้เก่งตานะคุณ
เป็นกอนี่ชนะนี่ได้เนี่ย
<laughs> เก็บออกปาดทีละน้อย
มันเห็ดเข็มทองเนาะ
ขาอ้วนดีเหรอ งามดี
อ่ะ พอปีเพิ่นได้เห็ดครับ
เห็ดขอน เห็ด
มันหยังเนี่ย
เหมือนเห็ดขอนเลยเนาะ
เห็ดขอนเนาะ
เหมือนเห็ดนางฟ้าเลย
เห็ดนางฟ้าเลยจ้ะ มันเป็นขอนเนาะ โอ้ ปีเพิ่นได้เห็ดจะจีจะเหมาะครับนะ
จ้ะ
โอ้
กวน
กลัวบ่ต้องเก็บไปกิน
ครับ ก็เป็นเห็ดเบื่อเนาะ
กลัวเป็นเห็ดเบื่อ
ไหนสถานอยู่ไหน อ๋อ
ครับ จีจัดเหมาะครับ เห็นดอกครับ นี่ดอกบานแล้วเนาะ ครับ ดอกเดียวครับ โอ้ อ้าว มันแห้ง <laughs> ฝนมาตก
ฝนบ่ตกอีกแล้ว
ผลงานของเฮาสแนปวันนี้
จ้า ยอดหมานของเฮามื้อนี้เนาะ
เห็ดหลายชนิดเหมือนเดิมครับเนาะ
<laughs> ได้หลายชนิด เก็บไปเก็บมาเต็มตาคือเก่าเนาะจ้ะ ได้มื้อละตาเนี่ยเนาะจ้ะเนาะ
ครับ เห็ดรวมๆ ครับ
เห็ดบานก็ได้อยู่ พอไปนึ่งอยู่จ้ะ
ครับ
นึ่งรวมกัน มื้อนี้หมานเห็ดขมิ้นดอกบานเนาะ
ครับ เห็ดขมิ้น
เห็ดมันปูเนาะ
เห็ดมันปู เห็ดขมิ้นครับเนาะ ฮ้องทางเหนือเป็นฮ้องเห็ดขมิ้นครับ
เจ้าทางอีสานหรือไทยฮ้องเห็ดมันปูเนาะจ้ะ
ครับผม ครับ
อ้าว
อยู่ทั้งปื้นทั้งลุ่มพุ้นครับ มาหันเนาะ
<laughs> มาหมานเห็ดกอแดงตอนท้ายเนาะ เนาะจ้ะเนาะ
เห็ดผึ้งหลายชนิด เห็ดกอแดงครับ
ได้เห็ดผึ้งนี่นำหลายดอกอยู่
เห็ดละโงกก็ได้อยู่ครับ
จ้า
ครับ
ผลงานของเฮามื้อนี้ก็ถือว่าหมาน ยังหมานอยู่เนาะจ้ะ
ครับผม หมานอ่อนแข็งอยู่ครับ
<laughs> ไป เฮาก็จะลงเมือกันละจ้า
ครับผม วันนี้ก็ลาปี้ลาน้องปิ๊กบ้านปิ๊กจองกันเน้อนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวเหนือพาลุยครับ ทางเพจทางยูทูบ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามทุกการรับชมครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า